อ๊ะอายสกุณาพรออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดพร้อมกับอวยพรปีใหม่ไทยนะคะ ก็คืออวยพรวันสงกรานต์ให้กับแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ถือว่าเด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องคะมาฟังโพสต์ของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ บอกว่าสงกรานต์มีแค่สามวัน แต่พ่อจ๋ามีอีหล่าเราจะมีกันและกันตลอดไปนะคะ อันนี้คือโพสต์แคปชั่น แล้วก็อวยพรวันปีใหม่ของไทยด้วยนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ อีหล่าขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุข ใครที่กลับบ้านขอให้ได้กอดคนที่รักเติมพลังให้กับคนสำคัญที่สำคัญขอให้เดินทางปลอดภัย มีรอยยิ้มทุกวันในช่วงวันหยุดยาวขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่จ๋าใครอยู่ใกล้มาเจอและแม่ๆที่อยู่ไกลเข้าไลฟ์กำลังใจพ่อจ๋าอีหล่ากันนะคะอ่ะโพสต์งานให้ทางด้านพ่อจ๋าอีก แม่แม่จ๋าใครที่อยู่ใกล้ๆมาเจอกันและแม่แม่ที่อยู่ไกลเข้าไลฟ์มาให้กำลังใจพ่อจ๋าอีหล่าด้วยนะคะ พี่น้องเบิ่งดูธรรมดาที่ไหนเด็กคนนี้แล้วมื้อคืนนะคะทำการแสดงอยู่วัดปัจฉิมานุการามบ้านหนองงูเหลือมตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องแล้วขอบอกเลยว่ามื้อคืนที่ผ่านมาคนเยอะมากคนแน่นสนามอีกแล้วพี่น้องคะสร้างปรากฏการณ์อีกแล้วสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะไปให้การต้อนรับกับเด็กน้อยคนนี้พร้อมด้วยองค์กรหมอลำเสียงวิหกสุขูสุขคนนั่นแหละค่ะพี่น้องบอกเลยว่าปังปุริเยมากๆสำหรับเสียงวิหกคือเห็นความปังขึ้นทุกขณะเห็นความเอ่อแห่งความปังของหมอลำเสียงวิหกขึ้นทุกมือพี่น้องคะแล้วช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สุดคุ้มกับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะได้มีศิลปินรับเชิญอย่างน้องคอปเตอร์ณัฐกรขึ้นมาช่วงไล่สามสี่ไล่ติดต่อกันตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบนะคะแล้วก็มาวักแล้วก็มาสิบถึงสิบสองถึงสิบสามอีกพี่น้องอ่าถือว่าเป็นอ่าความสุดคุ้มของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งสองกำสองฝ่ายพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพร เอฟ ซี ของน้องคอปเตอร์ขอบอกเลยว่าทั้งสองกำสองฝ่ายนี่เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งน่ารักมากมีแต่คนเป็นตาหักตาแพงพี่น้องยิ่ง เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ยินดีต้อนรับกับน้องคอปเตอร์ณัฐกรด้วยแล้วแม่แม่ของ น้องคอปเตอร์ก็เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆพี่น้องยายสิทธิ์อ่านแล้วโอ้โหปลื้มใจพี่น้องค่ะมีตั้งแต่ขอโอกาสมีตั้งแต่อ่าขอโอกาสให้น้องคอปเตอร์ได้มีโอกาสได้ยืนจังสั่นจังซี่คำเว้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วทางด้านเนาะ อ่า เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายก็ยินดีต้อนรับน้องคอปเตอร์ให้โอกาสกับเด็กน้อยที่มีความฝันพี่น้องบอกเลยว่าคอปเตอร์เป็นเด็กน้อยที่มีความพยายามสูงมากๆแล้ว ตอนนี้พี่น้อง มวยถูกคู่จริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายกับน้องคอปเตอร์สร้างสีสันทางด้านหน้าเวทีขึ้นหลายเลยแหละพี่น้องเพราะว่าเจสซี่เชื่อมั่นว่าคนที่ เบิ่งหมอลำเป็นสิรู้เลยว่าน้องสองคนสร้างความสุขให้เราเยอะมากน้องกับอายหยอกกันเล่นกันทุกสิ่งอย่างบนหน้าเวทีคือการแสดงแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เพิ่นเบิ่งหมอลำเป็นเพิ่นสิมีแต่ความสุขพี่น้อง แล้วทุกสิ่งอย่างบนเวทีมีผู้ใหญ่ดูแล อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ยายสา ย่านุ หลายๆคนพี่น้องที่เพิ่นควบคุมดูแลการทำงานของเด็กทั้งสองคนนะคะเพราะว่าอยากให้แม่ๆคนที่เข้าใจแล้วเพิ่นบ่ต้องมาเว้าดอกพี่น้องค่ะถ้าเพิ่นเข้าใจแล้วเราบ่ต้องพูดถึงคนที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจว่าน้องทั้งสองคนเขาเป็นนักแสดงทุกสิ่งอย่าง คนที่เพิ่นว่างให้ หัวหน้าเพิ่นที่อ่าว่างให้เด็กน้อยว่างตารางว่างตารางการแสดงไว้แล้วแล้วน้องสองคนก็แค่เดินตามตารางที่ครูสอนพี่น้องถือว่าน้องทั้งสองคนเป็นอะไรที่สุดยอดเป็นอะไรที่เห็นแล้วสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี มากๆนะคะพี่น้องคะมือขึ้น มาลัย มาไล่จากบ้านหักน้องคอปเตอร์คือหนาแน่นมากนะคะแล้วแม่ๆของน้องคอปเตอร์กะมีมาไล่มาให้ทางน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยเห็นบ่พี่น้องความเอื้อ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ของแม่ๆแล้วเพิ่นก็เมตตาให้โอกาสกับเด็กน้อยแหมเห็นแล้วมีความสุขอะพี่น้องเรามีความสุขจริงๆในจุดที่เราเห็นนะคะน้องน้องเหล่านั้นเขาก็สิมีกำลังใจทำงานพี่น้องคะเชื่อเชื่อมั่นว่า คนที่ คอยให้โอกาสคอยสนับสนุนเด็กเหล่านี้นะคะเห็นแล้วมีความสุขแน่นอนค่ะแล้วอยากให้แม่ๆนะคะได้ให้โอกาสน้องเหล่านี้ด้วยเลยเขาได้เดินตามฝันรู้จักทำมาหากินให้กำลังใจไปเถอะค่ะสำหรับศิลปินหลายๆคนค่ะแล้วต้นกล้าของเสียงวิหกกำลังงอกเงยกำลังสวยงามมากๆมีฝีมือทุกคนเป็นหน่อกล้าที่ กำลังเติบโตอย่างสวยงาม น้องวีต้า น้องกังฟู น้องอ๊ะอาย น้องคอปเตอร์ อีกหลายๆคนที่ทางด้านบอสทั้งสองเพิ่นให้โอกาสมาเยือนเวทีเสียงวิหก นั่นคือเวทีแบบ แสดงแสดงความสามารถพี่น้อง ให้โอกาสทุกคนที่มีโอกาสไปเยือน น้องแตงไทยไผอีกล่ะพี่น้องหลายอยู่เด้ เพิ่นสิบ่มีการว่า แบ่งแยกหรือว่า อ่า ไม่ให้โอกาสสำหรับบอสนุบอสนกเพิ่นเป็นคนที่ให้โอกาสมากๆ ยิ่งไปฟังผู้จัดการใหญ่พูดวันนั้นพี่น้อง สำหรับบอสทั้งสองคนเพิ่นเป็นอีหยังที่ลงมือเอง จัดการเองทุกอย่าง ศิลปินทุกคนต้องติวเข้ม บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยก็สร้างพี่น้อง ออกมาด้านหน้าเวทีคือต้อง ปังเท่านั้น บ่มีอีหยังสิเว้าไปเกินกว่านี้แหละพี่น้อง ศิลปินทุกคน ยายสิเว้าอยู่นี่บ่แม่นเฉพาะเด็กน้อยเด้พี่น้องที่เห็น บ่ว่าสิเป็นแพรวธิดาเอา ยกตัวอย่างเลยก็ถือบอสนกพงศกรเพิ่นวางระบบการทำงานได้ดีมากสำหรับบอสนกพงศกรต้องยอมรับอีหลีเด้พี่น้อง ศิลปินหลากหลายพี่น้องที่ทางด้านบอสนกบอสนุนะคะ เพิ่นได้ติวเข้มต่างกับมีฝีไม้ลายมือกันทุกคนพี่น้องค่ะ น้องแพรวธิดาก็เช่นกันพระเอกเขตก็เช่นกัน หลายๆคนอ่าน้องโอ๊ตฉลองชัยจังซี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เต็มที่บ่ปล่อยออกมาสู่สายตาแฟนคลับ เอฟ ซี แน่นอนนี่คือโรงเรียนพงศกรที่มีความปังเท่านั้นพี่น้อง ถ้าปล่อยออกมาหน้าเวทีคือปังเท่านั้นพี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้มาพูดถึงนะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรพร้อมด้วย หลายๆคนแหละในองค์กรนั่นแหละพี่น้องได้รับเป็นสถานที่ที่ให้โอกาสกับศิลปินหลายๆคนนะคะ และผู้ใดที่ได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นถือว่าเป็นความ โชคดีนะคะ ดีใจแทนน้องๆเหล่านั้นค่ะ โอกาสมาถึงแล้วนะคะ คนที่อยู่ตรงนั้นก็รักษาความดีงามไว้ แล้วความดีงามก็จะ เกื้อกูล ให้น้องๆเหล่านั้นเจริญรุ่งเรืองค่ะ เชื่อมั่นแบบนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ